นะคะจะมาทำนายดวงชะตาประจำวันพฤหัสที่ 25 พฤษภาคมนะคะ ให้กับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ ประจำวันพฤหัสที่ 25 พฤษภาคมค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นนะคะ บอกได้เลยค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงาน และเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น ดังนั้นการตัดสินใจอะไรต่างๆ อยากให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นมั่นใจค่ะในด้านการเงินผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ เรียกได้ว่าถังเกือบแตกนะคะ เพราะว่าอาจจะมีนะคะ ไปเจอของลดราคา ไปเจอของที่อยากได้มานานนะคะ เรียกได้ว่าต้องกดเงินนะคะ เกือบหมดบัญชีมาซื้อหาดังนั้นนะคะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ต้องควบคุมสติในเรื่องการใช้เงินให้ดี ด้านความรักนะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักกับคนทางไกล มีโอกาสที่จะได้พบรักกับคนนะคะ ที่อยู่ต่างประเทศ รวมถึงคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คนรักของคุณนั้นอาจจะนะคะมีช่วงเวลาที่ดีทำให้คุณนั้นยิ้มได้ค่ะ ต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอังคารประจำวันพฤหัสที่ 25 พฤษภาคมนะคะ ด้านการงานค่ะ ผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นมีความหงุดหงิดใจค่ะ อาจจะไม่ได้ตามที่คุณนั้นได้นะคะ ถูกสัญญาไว้หรือบางทีเนี่ยอาจจะโดนเบี้ยวจากเพื่อนร่วมงานนะคะ เพื่อนร่วมงานบอกว่าจะมาช่วยเหลือในเรื่องของการทำงาน แต่สุดท้ายนะคะ เพื่อนร่วมงานชิ่งหรือนะคะหากคุณค้าขายอยู่ก็อาจจะมีปัญหานะคะกับคนใกล้ตัวหรือคนรอบตัวได้ ด้านการเงินนะคะ ผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆค่ะ การเงินนั้นยังไม่ได้เขาเรียกว่าไหลนะคะ ลื่นเท่าที่ควร แต่ผู้ที่เกิดวันอังคารมีหลากหลายกระเป๋านะคะ ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวเงินหมดนะคะ แต่ต้องระวังสักนิดหนึ่งในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยโดยเฉพาะนะคะ จับจ่ายใช้สอยเกี่ยวข้องกับสินค้าฟุ่มเฟือย ด้านความรักนะคะ คนที่มีคู่แล้วนะคะ แล้วคุณเกิดวันอังคารนั้นคู่ครองคนรักของคุณเอาใจใส่เป็นพิเศษ จนคนรอบข้างอิจฉาค่ะ ต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธประจำวันพฤหัสที่ 25 พฤษภาคมนะคะ ได้ทูปที่ค่อนข้างดีนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการงานค่ะ การงานเกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการตลาด การขายประสบความสำเร็จดี การลงทุนนะคะ การเจรจาในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกได้ว่าเข้าเป้านะคะ และที่สำคัญเงินเต็มกระเป๋า แต่นะคะ ผู้ที่เกิดวันพุธนั้นอาจจะต้องกุมขมับ อาจจะต้องเครียดนะคะ ในวันพฤหัสที่ 25 พฤษภาคมเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ ระวังจะถูกเพื่อนรักนะคะ ทำให้ไม่สบายใจ หรืออาจจะได้ยินนะคะ ความลับของคนใกล้ตัวของเพื่อนเนี่ยนะคะ ที่อาจจะพูดถึงเราในแง่ไม่ดีทำให้ผู้ที่เกิดวันพุธนั้นค่อนข้างที่จะเสียความมั่นใจลงไปสักนิดหนึ่งค่ะ ต่อมานะคะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ประจำวันพฤหัสที่ 25 พฤษภาคม ด้านการงานนะคะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสสบายๆชิวๆค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายเพียงแต่ว่าต้องนะคะ อย่าพึ่งนะคะ ไปผุดคิดไอเดียใหม่ อย่าเพิ่งไปใช้นะคะเขาเรียกว่าอำนาจบาตรใหญ่ในการทำงานอย่าเพิ่งไปสั่งคนอื่นเขาเพราะถ้าการสั่งคนอื่นเขานะคะทำให้คนรอบข้างเนี่ยอาจจะระอาหรืออาจจะไม่เชื่อฟังนะคะคำพูดของผู้ที่เกิดวันพฤหัสได้ด้านการเงินค่ะใช้สบายๆอย่างคล่องมือแต่ต้องควรที่จะมีเหลือเก็บไว้นะคะไม่ควรนะคะที่จะใช้เงินเกินตัวจนเกินไปนะคะแต่ก็ยังดีมีโชคเล็กๆน้อยๆตลอดทั้งวันค่ะด้านความรักนะคะเป็นที่น่าอิจฉาค่ะมีช่วงเวลาที่หวานชื่นมีโอกาสนะคะที่จะพูดถึงทริปเดินทางนะคะหรือการเดินทางท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวเพื่อกระชับความสัมพันธ์นั่นเองค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำวันพฤหัสที่ 25 พฤษภาคมนะคะด้านการงานผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะจะมีจังหวะที่ดีค่ะในเรื่องของการงานโดยเฉพาะงานเร่งงานด่วนจะทำให้คุณนั้นมีผลงานนะคะแต่ผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นนะคะจะต้องระวังในเรื่องของการเงินการลงทุนตลาดต่างๆโดยเฉพาะการลงทุนในทองคำการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะจะต้องศึกษาข้อมูลให้ดีนะคะมีโอกาสที่จะนะคะตัดสินใจผิดพลาดเกี่ยวข้องนะคะกับการลงทุนต่างๆด้านในความรักนะคะผู้ที่เกิดวันศุกร์ยังหวานชื่นอยู่ค่ะแต่ต้องระวังนิดนึงในเรื่องของการใช้คำพูดบางครั้งเราใช้คำพูดนะคะพูดอย่างที่ตัวเองคิดมากเกินไปคนที่ฟังอยู่หรือคนที่ห่วงเรารักเราคนรอบตัวเราอาจจะจุกหรืออาจจะสะอึกได้ค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะคะประจำวันพฤหัสที่ 25 พฤษภาคมนะคะผู้ที่เกิดวันเสาร์สบายๆค่ะการงานนะคะราบรื่นประสบความสำเร็จดีนัดหมายอะไรนะคะก็เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ด้านการเงินระวังเรื่องการเซ็นสัญญาการจ่ายเงินนะคะโดยเฉพาะใครนะคะที่จะต้องจ่ายเงินเซ็นสัญญาอะไรที่พันธะระยะยาวให้อ่านเอกสารข้อมูลให้ดีรวมถึงนะคะอย่าตัดสินใจในเรื่องของการเงินนะคะโดยเฉพาะการเงินที่จะต้องเซ็นสัญญาเร็วเกินไปนักมีโอกาสที่จะผิดพลาดหรือนะคะมีโอกาสที่จะเสียผลประโยชน์ระยะยาวได้สูงค่ะด้านความรักนะคะผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นยังสบายๆเรื่อยๆค่ะแต่นะคะอาจจะอยู่ในลักษณะน้ำท่วมปากค่ะบางทีนะคะไม่คุยกันยังดีกว่าเพราะคุยกันไปแล้วก็มีแต่เรื่องไม่สบายใจนั่นเองค่ะต่อมานะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำวันพฤหัสที่ 25 พฤษภาคมนะคะค่อนข้างที่จะดีในเรื่องของการงานโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ความคิดสร้างสรรค์สำเร็จดีนะคะด้านการเงินผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ใช้เยอะค่ะโดยเฉพาะใช้จ่ายส่วนตัวนะคะใช้จ่ายเพื่อซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถนะคะและต้องนะคะใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับสุขภาพของตัวเองหรือคนที่คุณรักด้วยด้านความรักนะคะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นอาจารย์ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ค่ะเป็นคนที่เอาตัวรอดอยู่แล้วแต่ต้องระวังสักนิดหนึ่งบางครั้งเนี่ยเรานะคะเคยชินนะคะว่าโอเคคนรักเรารู้อยู่แล้วว่าเรารักเขานะคะบางครั้งนี่ก็อาจจะความเคยชินก็เลยกลายเป็นความไม่ใส่ใจนะคะก็ต้องดูนะคะพยายามปรับพฤติกรรมตัวเองแค่นี้ความรักก็จะมีความสุขค่ะ